สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะใน Mamy Giant Channel นะคะ วันนี้นะคะ Mamy Giant เนี่ยค่ะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะ ห้า ข้อหลักๆทำไม TikTok ถึงปิดกั้นการมองเห็น หลายๆคนช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ TikTok ปรับใหม่ ปรับการมองเห็นใหม่ แล้วทำให้ Account ของเรานะคะ โดนปิดกั้นการมองเห็น ห้า ข้อหลักๆนะคะ ที่ Mamy Giant เคยโดนมา แล้วก็คิดว่าคงจะโดนต่อไป ถ้าเราไม่ปรับนะคะ ไม่ปรับตัวเรานะคะ เพราะว่า เอ ไอ ใน TikTok เขาพัฒนาขึ้นนะคะ เพื่อที่จะหลายเหตุผลอาจจะเป็นสงวนลิขสิทธิ์นะคะ งานลิขสิทธิ์ของคนอื่น หรือว่าจะใช้งานโฆษณาเพื่อให้คนมาซื้อโฆษณาของ TikTok มากขึ้นนั่นเองนะคะ ห้า ข้อหลักๆที่ Mamy Giant นะคะ เคยโดนมา มีหลักการอะไร ทำไมถึงต้องมาปิดกั้นนะคะ มาฟังกันค่ะ ข้อแรกนะคะ การลงคลิปที่ติดต่อกัน สี่ถึงห้า คลิปต่อวัน ย้ำว่าเกิน สี่ คลิปนะคะ เอ ไอ ก็จะระบบ เอ ไอ ของ TikTok ก็จะมาดูดมาดูแล้วค่ะว่า Account ของเราเนี่ยนะคะ มันผิดปกติแล้ว ทำไมลงคลิปถี่จัง มีเหตุผลอะไรหรือเปล่านะคะ มันเป็น Account ที่ผิดปกตินั่นเองนะคะ เอ ไอ เลยต้องจับเราไว้นะคะ แล้วก็ดูดเข้าไปเราเป็นอาจจะเข้าไปเป็นสแปมนั่นเองนะคะ อันที่สองค่ะ อันที่สองนะคะ ไม่ลงคลิปเก่าหรือเอาคลิปจากข้างนอกเข้ามาเข้ามาในของ TikTok นั่นเองนะคะ คือว่าอย่างนี้ค่ะ TikTok ชอบให้เราทำคลิปสดๆนะคะ โดยที่อาจจะอิงจาก Challenge ใหม่ๆ ที่เขาให้มา เทรนใหม่ๆ ที่เขาบอกเป็นเทรนแนะนำกำลังดังกำลังฮิต เขาให้เราทำสดๆ ขึ้นมาใหม่ เขาชอบแบบนี้ ถ้าเราไปตัดต่อจากข้างนอกแล้วเอาเข้ามา insert เข้าไปใน TikTok อันนี้ก็จะทำให้ยอดวิวไม่มีเหมือนกันนะคะ คือเขาชอบคลิปสดๆ ที่ทำขึ้นกับแอป TikTok นั่นเอง ถ้าเราเอาคลิปจากข้างนอกเข้ามาใน Account ของเรา อันนี้ก็จะเข้าข่ายเหมือนแบบอาจจะเอาคลิปลิขสิทธิ์ของคนอื่นมา โดยที่คลิปคลิปนั้นก็เป็นคลิปของเรานั่นแหละ แต่มันเข้าข่ายว่ามันไม่สด มันเป็นคลิปเก่าที่เอามาใส่ ตรงนี้ก็จะไม่มียอดวิวนั่นเองนะคะ อันที่สามนะคะ เราทำคลิป เราลงโลโก้ โชว์แบรนด์สินค้าเราอย่างนี้ เรามาถือเรามาโชว์โดยที่จงใจตรงๆอะค่ะ อันนั้นก็จะโดนจับ เห็นโลโก้ เห็นแบรนด์สินค้าหรือเห็นของอะไรเนี่ย มันก็จะสื่อให้เห็นว่าเราจงใจโฆษณา product ของเราตรงๆออกไป คลิปนี้ก็จะโดนปิดกั้นนั่นเอง หรือแม้แต่ นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ห้ามถือ ห้ามพูด ห้ามโฆษณาตรงๆออกไปโดยตรง เบอร์โทรศัพท์ อีเมล หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นการว่าแอบแฝงการโฆษณาอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าโฆษณาตรงๆเขาก็จะปิดนั่นเอง มาถึงข้อที่ห้าค่ะ การถือเข้าฉากของเรานะคะ เช่น ถือมีดนะคะ อย่างวันนั้นนะคะ Mamy Giant เนี่ย ถือมีดหั่น หั่นหมู เพื่อที่จะทำปิ้งย่าง การโชว์มีดอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าสื่อถึงความรุนแรง คลิปทำอาหารนะคะ ก็โดนดูดเข้าไปใน ปิดกั้นเหมือนกันนะคะ คือไม่ถืออาวุธ ไม่ถือของที่ สื่อให้ถึงความรุนแรงนะคะ การคุกคามนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่สื่อลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ account เราโดนปิดกั้นนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะ หลังจากนี้ไป หลังจากทุกคนดูคลิปนี้แล้วนะคะ avoid หรือหลีกเลี่ยงนะคะ การทำนะคะ ไม่งั้นนะคะ ทุกอย่างที่เราสะสมมาไม่ follow ยอด follow ยอดไลค์นะคะ แล้วคนเห็นเป็นพันๆคนในบางคลิปถูกไหมคะ ศูนย์ค่ะ เป็นศูนย์แล้วทำให้เรานี่แบบ fail นะคะ รู้สึก fail นะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนะคะ ห้าข้อที่ควรหลีกเลี่ยงอย่าทำนะคะ ใน TikTok ของเรานะคะ จำไว้นะคะ และถ้าไม่อยากเปิด Account ใหม่แล้วเป็นเหมือนเดิมอีกนะคะ โดนปิดกั้นแล้วเปิด Account สูญเสียยอดไลค์สูญเสียเพื่อนใน TikTok ของเราไปนะคะ ก็หลีกเลี่ยง ห้า ข้อที่มามี่มาฝากในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สาระดีๆนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะ เข้ามานะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ